วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 3 ครับ ย้ายมาที่ลีกสวีเดนกันบ้างครับ คู่ระหว่างมาโมพบกับ IFK นอตโคปิงครับมาโมเจ้าบ้านครับ ลงเล่นไป 15 เกมมี 24 คะแนนฮะอยู่อันดับ 5 ครับ ส่วนนอตโคปิงผู้มาเยือนครับ เล่นไป 14 เกมมี 15 คะแนนอยู่อันดับที่ 12 ครับ Head to Head ฮะ 5 ครั้งพบกันหลังสุดครับ เป็นมาโมครับ ชนะไปได้ทั้ง 5 ครั้งครับ ชนะรวดเลยนะครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับมาโม7 เกม เล่นหน้าบ้านตัวเองครับ แพ้แค่เกมเดียวครับเสียแค่ 4 ประตูเท่านั้นครับ กดคู่แข่งไปถึง 12 ประตูครับ ในบ้านก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแรงแข็งแกร่งมากครับ ส่วนผู้มาเยือนครับอย่างน็อตโคปิ้งครับ ลงเล่นในลีก 4 เกมหลังฮะ เก็บได้แค่ 2 คะแนนเท่านั้นครับ โจทย์จัดกันมาที่มาโมอยู่เหนือน็อตโคปิ้งครับ ที่ความหนา 1.5 เท่านั้นฮะ ก็ถ้าอ้างจาก head to head ครับ ก็เป็นมาโมครับที่ดีกว่านะครับ ถ้าอ้างอิงจากฟอร์มการเล่นนัดที่แล้วก็ยังเป็นมาโมอีกนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น ความหนาแค่นี้ครับ ขอไปกับเจ้าบ้านมอโมโกที่สุดครับคู่นี้